ตั้งใจไว้อยากให้มันแบบทำบ้านเป็นสตูดิโอหรือให้มันช่วยเราหาเงินเราแบบอยากลงแรงกับมันอะไร
รายได้พีคๆของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่อะแบบ
แสน up ค่ะ ก็มากกว่านั้นบวกบวกบวกแต่ว่าก็จะมีรายได้จากสตูรายได้จากงานรีวิวถ่ายแบบเสื้อผ้ารายได้จากการที่เรานั่งทำงานกราฟิกอยู่ที่บ้านหรือว่าสไตลิสต์อะไรเงี้ยขายของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำงานอยู่บ้านได้อะไรเงี้ยมันเป็นรายได้ที่แบบได้จากบ้านหลังนี้ มีคิวเต็มกับทุกวันทุกอย่างสามารถหารายได้จากบ้านหลังนี้ เราก็สามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้แบบสบายใจมาก บ้านกวางถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าบ้านมากกว่า 30 มุม ถ้าเป็นถ่ายภาพนิ่งนะคะ ก็เป็นครึ่งวัน 4,000 เต็มวัน 7,500 ค่ะ แต่บ้านเราก็คือ private มาก สามารถแบบถ่ายรูปแบบได้ตามใจชอบเลย บิกิน่งบิกินี่ก็คือถ่ายได้หมดเลย feel แบบอันนี้เป็นมุมใหม่ที่แบบชอบมากสีเหลืองแบบน่ารัก เพราะว่าปกติบ้านกวางจะสีขาวหมดเลยอันเนี้ยก็เลยแบบเหมือนเพิ่มสีสันให้บ้านมากขึ้น จะได้ดูแบบน่ารัก
ก้าวไปนิดเดียวเรามาคาเฟ่แล้ว
จะเป็น feel แบบคาเฟ่จริงๆ ใช่ชอบมากอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่กวางออกแบบเอง แล้วก็แบบเอามาติดเองด้วยเป็นคอนเทนต์
จากคาเฟ่แล้วเราก็มาสวน
ใช่นี้เราก็ทำกันเองนะคะทำกับคุณวิงคุณวิงช่วยทำใช้งบน้อยมากค่ะ ลูกส้มตกประมาณลูกละประมาณไม่เกิน 20 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนบิงโก EP นี้เราพาทุกคนมาดูไอเดีย renovate บ้านมือสองให้เป็นสตูดิโอถ่ายรูปสไตล์คาเฟ่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายมากกว่า 30 มุมเลย สามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ ใครที่อยากให้บ้านตัวเองสามารถสร้างรายได้ให้แบบนี้ได้นะ ไปคุยกับคุณกวางกันค่ะว่าเขามีจุดเริ่มต้นยังไงไอเดียยังไง ตามมาเลย สวัสดีคุณกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้ามาก่อนค่ะ
โอเค วันนี้บิงรบกวนนิดนึงนะ
ได้เลย ถ่ายรูปยังคะ ถ่ายรูปไหม
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรอแป๊บ
สวัสดีค่ะ กวางนะคะ กชมนทวิภาคธีรโชติค่ะ เป็นเจ้าของทวิโฮมสตูดิโอค่ะ จุดเริ่มต้นของบ้านหลังนี้ก็คือเมื่อแบบตอนโควิดใหม่ๆอะค่ะ คือกวางอะออกไปถ่ายรูปข้างนอก ลูกค้าแบบเหมือนมาจ้างกวางถ่ายแบบเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เหมือนมันถ่ายรูปที่บ้านไม่ได้ก็ต้องออกไปหา location ข้างนอก แล้วกวางอะก็แบบโดนคนตะโกนด่า คิดว่ามาถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเขาก็แบบด่าจริงจังมากเลยบอกว่ามาถ่ายรูปเล่นไม่กลัวโควิดหรือไง ใครๆก็กลัวโควิดนะคะ กวางก็กลัวแต่กวางก็ต้องออกไปหาเงินเหมือนกัน เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบอยากมีบ้านเป็นสตูดิโออยากมีบ้านเหมือนคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกวางจะหาบ้านที่แบบเป็นมือสองที่แบบ renovate ได้อยากแบบเปลี่ยนใหม่ไม่อยากเหมือนใครอะไรจนแบบมาเจอบ้านหลังนี้ก็โอเคในเรื่องของพื้นที่จริงๆบ้านหลังนี้สภาพแบบแย่มากมันเก่าไปหมดทุกอย่างเลยค่ะแต่กวางก็มองแล้วแหละว่ากวางมีภาพในหัวแล้วกวางอยากทำบ้านหลังเนี้ยเป็นยังไงด้วยความที่บ้านเนี้ยพื้นที่กว้างพื้นที่รอบบ้านมันเยอะหน้าบ้านไม่มีสายไฟ ข้างบ้านสามารถจอดรถได้คือกวางมองในเรื่องแบบสามารถจอดรถข้างบ้านได้ สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ มีสวนสาธารณะที่แบบสามารถจอดรถได้อีกอะไรเงี้ยก็คือแบบก็เลยชอบ location นี้มากๆ ก็เลยแบบจนมาจบที่บ้านหลังนี้ค่ะ พื้นที่บ้านหลังนี้ประมาณ 66.1 ตารางวา บ้านหลังนี้กวางซื้อมาไม่เกิน 4 ล้านบาทค่ะ รวม renovate ตกแต่งก็ประมาณ 2 ล้านบาทค่ะ กวางลาออกจากงานประจำมาใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้กวางก็คิดว่ากวางอาจจะมาเฝ้าช่างทำบ้าน กวางก็เลยแบบจ้างเพื่อนที่แบบทำงานด้วยกันอะมาอะไรเงี้ยไปออกแบบให้ แต่ว่าเป็นไอเดียกวางทั้งหมดนะคะ ความที่กวางก็ไม่ได้มีงบขนาดนั้น กวางก็เลยลงทุนที่จะแบบมาเฝ้าช่างเองอะไรเงี้ยให้มันตรงตามแบบมากที่สุด เพราะว่าเป็นช่างบ้านๆค่ะ เป็นเพื่อนพ่ออะไรเงี้ยเขาเป็นผู้รับเหมาคุมงานเองทุกอย่างเลยเหมือนแบบว่าตัวเองเป็นโฟร์แมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งใจไว้อยากให้มันแบบทำบ้านเป็นสตูดิโอหรือให้มันช่วยเราหาเงินเราแบบอยากลงแรงกับมันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมาดูทุกวัน ระหว่างนั้นกวางก็หารายได้จากการที่แบบถ่ายแบบเสื้อผ้าหรือทำงานนอก ที่บอกนะคะคอนเซปต์กวางอยากมีบ้านเหมือนคาเฟ่คือกวางแต่งบ้านหลังนี้ให้เป็นสไตล์คาเฟ่เลยค่ะแบบไปหาแรงบันดาลใจจากคาเฟ่อื่นๆแล้วก็มาตกแต่งที่บ้านเราอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเริ่มจากมุมเล็กๆค่ะเราไม่ต้องแบบทำให้มันยิ่งใหญ่แค่เริ่มมุมตรงนี้ก็ได้ค่ะเราก็เริ่มแค่มุมนี้ว่าอยากทำตรงเนี้ยเป็นมุมไว้ขายของหรือว่าถ่ายรูปแล้วก็เริ่มแค่มุมเล็กๆค่ะหลังจากนั้นมันก็จะแบบต่อยอดหลายๆมุมให้เราได้เองอะไรกวางจะพยายามไม่ช็อปของแพง อย่างกวางยกตัวอย่างนะคะ จริงๆมันเป็นตู้ธรรมดาแล้วค่ะเนี้ยกวางก็ DIY เอง DIY ก็คือให้ช่างที่บ้านอะเจาะให้ แล้วกวางก็ให้ตรงเนี้ยให้เขาใส่หวายอะไรให้กวางก็ซื้ออุปกรณ์มาเอง เพราะว่าตู้แบบเนี้ยถ้าซื้อมามันแบบหมื่นสองหมื่นเลยค่ะ กวางก็เลยมา DIY ทำเอง อะไรที่มันแบบ adapt ได้กวางก็จะ adapt ของทุกอย่างในบ้านหลังนี้กวางช้อปปิ้งออนไลน์หมดเลยแบบ 99% เลย ของทุกอย่างทุกคนสามารถตามพิกัดกวางได้ กวางก็จะมีลิงก์พิกัดค่ะ คนที่แบบซื้อตามเราเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่คราวเนี้ย100 คนพันคนหลายพันคนอย่างเงี้ยมันรวมกันมันก็ได้หลักหมื่น ส่วนใหญ่ outdoor ลูกค้าจะมาถ่าย outdoor กันส่วนใหญ่ถ่ายแบบเสื้อผ้าค่ะ โฆษณา MV ก็จะแบบก็จะลองลงไป ละครเรื่องหนังอะไรเงี้ยก็จะน้อย มุมนี้ก็เป็น feel เหมือนทะเลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คนก็ชอบคนก็เหมือนชอบถามพิกัดเรื่องร่มนี้เยอะมากว่าซื้อจากไหนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่กวางก็ช้อปปิ้งออนไลน์ แนะนำมุมครัวเป็นมุม home cafe ค่ะ feel แบบกินขนมปังเอยอะไรเอยส่วนใหญ่เขาก็จะโพสต์กันอะไรเงี้ย จริงๆก็เป็นระเบียงเราไม่ค่อยได้ใช้งาน เราก็เลยแบบปิดทึบขึ้นมาแล้วก็เป็นกระจกใช่ไหมแล้วเราก็สามารถแบบทำมุมถ่ายรูปสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้ ครึ่งวัน 4,000 ค่ะ เต็มวัน 7,500 ก็คือมีกวางจะมี2รอบเป็นรอบเช้าค่ะ8โมงถึงเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายก็คือบ่ายโมงถึง5โมงเย็นถ้าตอนเช้าถ้าแบบทั้งวันก็คือ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นก็จะถ่ายได้ 9 ชั่วโมงเลย
แน่นอนว่าตอนที่เปิดแรกๆอ่ะมันจะพีคๆใช่ไหมคะรายได้พีคๆของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะแบบ
แสน up ค่ะ ก็มากกว่านั้นบวกบวกบวกแต่ว่าก็จะมีรายได้จากสตูรายได้จากงานรีวิวถ่ายแบบเสื้อผ้ารายได้จากการที่เรานั่งทำงานกราฟิกอยู่ที่บ้านหรือว่าสไตลิสต์อะไรเงี้ยขายของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำงานอยู่บ้านได้อะไรเงี้ยมันเป็นรายได้ที่แบบได้จากบ้านหลังนี้ ความฝันของคนสมัยเนี้ยคือเขาอยากทำแบบนี้กันเยอะมากอยากทำบ้านที่เป็นสตูดิโออยากให้ทุกมุมบ้านเป็นที่ถ่ายรูปหรือว่าอยากทำงานอยู่บ้านให้มันสร้างรายได้ได้ มีแผนอยากไปทำสตูดิโอใหม่หรือว่ามีแผนที่แบบอยาก renovate บ้านขายแล้วไปกินกำไรอีกทีนึงอะอย่างเช่นบ้านหลังนี้กวางซื้อมาไม่เกิน4 ล้านใช่ไหมคะ renovate 2 ล้านแต่บ้านหลังนี้สามารถถ้าให้ตีมูลค่ามันสามารถขายได้แบบ7 ถึง 9 ล้านเลยก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนมันแบบเหมือนพร้อมอยู่มันสวยเลยอย่างเงี้ยเราสามารถ up ราคาตรงนั้นได้